สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกล้วยเป็นวัตถุดิบจากเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกล้วยอบเพิ่มพลังงานค่ะ ก็กล้วยที่เราจะมาทำกล้วยอบนะคะ คือด้วยความที่เป็นคนชอบกินกล้วยที่มันอบแล้วมันแข็งหน่อยเนาะ texture ของมันที่แบบแข็งๆนะคะ เราก็เลยจะเลือกกล้วยที่มันจะมีความ เหลืองแต่ไม่ถึงกับเหลืองมากๆค่ะ ห่ามๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มโดยการ ตัดกล้วยแล้วก็ ปอกเปลือกกล้วยนะคะ นี่นะคะ กล้วยที่เราแกะเปลือกเสร็จแล้ว ซึ่งกล้วยที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าที่แก่จัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนาะ การทำกล้วยอบที่เป็นสไตล์ของกล้วยปิ้งนะคะ จะอร่อยแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ใส่กล้วยปิ้ง ไปที่หม้ออบนะคะ กล้วยที่เราจะปิ้งเนาะ เรียงไปเลยค่ะ โอ้ กัดได้พอดีมากเลยนะคะ เกือบล้นนิดหน่อย นะคะ สวยงามแล้ว เดี๋ยวตั้งเวลากันนะคะ ปิดฝาหม้อกันเลย ตั้ง อุณหภูมินะคะที่ประมาณ 200 นะคะ แล้วก็เวลาเราตั้งเผื่อไปประมาณสัก 20 นาทีนะคะ แต่ว่าก็ดูความ สุกแล้วก็ความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าเกิดสุกหรือว่าอยู่ในแบบที่ตัวเองชอบก็สามารถ กดปิดก่อนเวลาก็ได้นะคะ อันนี้เราจะตั้งไปที่ 20 นะคะ ที่อุณหภูมิ 200 นะคะ แล้วก็ 20 นาทีนะคะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนกล้วยอบเสร็จนะคะ จะเป็นยังไง กล้วยปิ้งสไตล์หม้ออบค่ะ โอเคค่ะ กล้วยของเราสุกแล้วนะคะ เครื่องดับแล้ว เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่นะคะ หน้าตาของกล้วย น่ากินไหมคะ โอ้ นี่น่ากินมาก นี่ค่ะกล้วย หน้าตาดีมาก แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานได้เลยก็ทานแบบทั้งลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นชิ้นๆเป็นคำๆแบบนี้ได้เลย แต่สำหรับใครที่ชอบ เป็นกล้วยบดนะคะ ก็ เอาอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านเนาะ ก็คือสากนั่นเองนะคะ มาบดเลยนะคะ ก็จะได้กล้วยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ หั่นนะคะ เป็น พอดีคำนะคะ นะคะ ว้าว น่ากิน ค่ะ ก็จะได้กล้วยนะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวมีนักชิมตัวน้อยให้ชิมนะคะ เป็นไงลูก
อร่อยครับ
ถูกใจเด็กๆ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ได้พลาดคลิปอื่นๆด้วย ขอบคุณครับ